เลือกก็คือโมเดอร์นาที่ตอนนี้เข้ามาไทยแล้วนะคะ หลายๆโรงพยาบาลก็ได้นัดประชาชนเข้ามาฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ซึ่งที่ในภาคเหนือของเรานะคะ ก็ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาแล้วเช่นกัน และทางโรงพยาบาลลานนาก็ได้รับการจัดสรรล็อตแรกมาฉีดให้กับประชาชนแล้วค่ะ ไปดูบรรยากาศการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาที่หน่วยฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลลานนาสามก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ ประชาชนที่สั่งจองวัคซีนโมเดอร์นาทยอยเข้ารับวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะคะ ต่างก็เผยความรู้สึกว่าดีใจค่ะที่วัคซีนโมเดอร์นาได้เข้ามาแล้วนะคะ ก็มีความเชื่อมั่นในตัววัคซีน และจะได้เดินทางไปประเทศต่างๆได้ทั่วโลกด้วย
ทางด้านของนายแพทย์ธีรยุทธ์นิยมกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนาสามเปิดเผยว่าโรงพยาบาลบริการฉีดวัคซีนให้กับผู้ที่จองผ่านเครือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปนะครับจำนวน เจ็ดหมื่น คนล็อตแรกได้รับการจัดสรรมา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คน และส่วนโควต้าของสมาคมโรงพยาบาลเอกชนที่โรงพยาบาลลานนาจองเองอีก หกร้อย คนครับ
สำหรับผู้ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนแล้วแพ้หรือมีอาการผิดปกติ ก็จะมีประกันความคุ้มครองให้นะคะ ในกรณีเกิดผลข้างเคียงจนทำให้มีอาการโคม่าเสียชีวิต ก็รับชดเชย หนึ่งล้านบาท กรณีทำให้เกิดความพิการทุพพลภาพก็จะได้รับการชดเชย ห้าแสน บาท กรณีเป็นไข้หรือต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลก็จะมีค่าชดเชย หนึ่งแสน บาท ทั้งนี้เงินชดเชยก็จะครอบคลุมตั้งแต่การฉีดวัคซีนเข็มแรกและ สอง เข็มรวมไปถึง booster dose ด้วย โดยจะเป็นการคุ้มครองภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันค่ะ นับตั้งแต่วันที่ได้รับการฉีดวัคซีน